มามารำร้องเพลงลำนำมาไรรำเฮฮาถึงดาวประสงค์สนุกนาเย้ายวนวิญญารมณ์ ริงราวบดาวประสงค์สมนามสมสุขและสนุกพิรมอยู่ตลอดโชครวมรักผู้คนและประจักษ์ฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขีเรื่นรมเทงฟ้าเทงฟ้าเทงฟ้ามามาสุขใจระไทยรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเออ
สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามทุกท่านวันนี้ทีมงาน ร่วมทำบุญที่วัดบางนรา อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสคึกคักด้วยผู้คน สานิชนที่ร่วมทำบุญ มีจิตศรัทธาบำรุงพระพุทธศาสนา จัดให้มีขบวนสิงโต มีการแห่มังกร มีการฟ้อนรำ เวียนรอบอุโบสถ ในการสมโภชกฐินในวันนี้ ชาวเมืองนรามีความสุข มีกุศลบุญมากมาย คนที่มีความถนัดทางด้านอาหาร ทำบุญจัดซุ้มอาหารหวานคาว ได้รับการสนับสนุนแก่ผู้ทำบุญ อาหารหวานคาว ซุ้มอาหารบริการให้ฟรีของหวานของคาวผัดไทยขนมจีน หลากหลายด้วย ข้าวแกงของหวาน ขอให้ทุกท่านที่มาได้รับบุญกุศลอันใหญ่ๆ ด้วยความศรัทธายิ่ง ของงานทอดกฐินวัดบางนารา พวกเราทีมงาน Film Channel ขอชื่นชมแก่ผู้ศรัทธาพุทธศาสนา ร่วมทำบุญด้วยความรักความสามัคคีในครั้งนี้
พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนสเน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ความหมายก็คือหมายความว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายและเช่นช้างม้าวัวควายพวกนี้เนี่ยนะคะเมื่อร่างตายไปแล้วเนี่ย เขายังมีเขามีงา มีกระดูกมีอะไรมีหนังนะคะที่ทำประโยชน์ให้กับโลกมนุษย์ให้มนุษย์ได้ใช้สอยแต่มนุษย์เราคนเราเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่จะทิ้งเอาไว้เป็นเครื่องประดับ ถ้าสังเกตไหมคะมีหัวกะโหลกคนประดับไว้ในบ้านไหมคะไม่มีนะคะ เผาแล้วเป็นเถ้าถ่านกันหมดแม้แต่ยังอยู่อยู่ในหลุมฝังศพก็ไม่มีใครขุดขึ้นมาทำประโยชน์ได้เลยนะคะ ค่ะก็เลยแต่มนุษย์ของเราที่ทิ้งเอาไว้บนโลกนี้ก็คือความดีและความชั่วเท่านั้นที่จารึกไว้ในบนโลกมนุษย์นี้ถ้าบรรพบุรุษทำความดีไปลูกหลานก็พลอยมีหน้ามีตาเชิดชู วงตระกูลรุ่นหลังๆให้ยืนอยู่ในสังคมอย่างสง่างามนะคะก็คือความดีนั่นเอง ค่ะ ลูกๆเชิดสิงโตเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะได้มอบของขวัญ กำลังใจให้กับลูกๆได้ ชวนชักชวนเพื่อนมาทำร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กันเยอะๆเลยนะคะ ทำความดีให้กับสังคมนี้ โรงทานก็พอยังมีอยู่นะคะกำลังเข้าแถวกันเป็นระเบียบน่ารักมากนะคะสำหรับเราสร้างความดีโดยการมาสร้างบุญสร้างกุศลเพราะตรงนี้นะคะที่เราเอาไปเป็นอริยทรัพย์ข้ามภพข้ามชาติไปเลยทีเดียวถ้าตอนมีลมหายใจอยู่เท่านั้นเองออกไปนะคะตรงนี้นะคะผู้มีบุญทุกท่านคะ ทุกท่านที่มาสร้างศาสนสถานให้สบายใจนั่งพักอย่างสบายใจอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะในการที่จะมาทำบุญในวัดนั้นๆว่าเราเป็นผู้หนึ่งที่มากอบกู้มาช่วยสนับสนุนให้พระพุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองนะคะพระคุณเจ้าคือวัดในพระพุทธศาสนาพวกเราก็คือลูกตถาคตร่วมกันนะคะก็ ตรง เดินทางรอนรอนแรมมาจนถึงพอดีนะคะ เข้าพรรษาพอดีคณะสงฆ์สามสิบรูปก็หยุดพักที่เมืองสาเกตในขณะนั้น ก็มีทั้งฝนฟ้าลมฟ้าอากาศไม่ได้เข้าพรรษาพอดีเมื่อออกพรรษาปุ๊บ
ทั้งกระเป๋าเลยครับทั้งกระเป๋า
คณะสงฆ์สามสิบรูปนั้น ตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องเข้าพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ก็พอออกพรรษาก็เดินทางต่อไปกรุงสาวัตถีเพราะมีผืนเดียวนะคะมีชุดเดียวสมัยก่อนนะคะก็ทรงพุทธานุญาต
มาจากไหนโลกลกอ่ะ เรียบร้อยครับ
ให้มีการเสนาสนะต่างๆก็ต้องขยายขึ้นนะคะเพื่อรองรับผู้มีบุญมีส่วนสำคัญที่มาสนับสนุนในการเป็นทุกอย่างแล้วค่ะ ชีวิตหนึ่งเราเป็นทุกอย่างนะคะ เป็นทารก ทุกคนเป็นทารกไหมคะ อ่าเป็นทารกมาแล้วนะคะ เป็นทารกแล้วมาเป็นวัยวัยเด็กนะคะแล้วมาเป็นวัยรุ่น แล้วมาเป็นวัยผู้ใหญ่ วัยชรา นะคะหลายๆท่านที่พบเห็น อย่างเช่นคุณอิ๋วที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะโอ้โหไปทุกที่ทุกที่เลยนะคะที่เป็นกิจกรรมการกุศล นะคะไม่เคยหยุดเลย ไม่เคยถ้ามีโอกาสไม่ได้เป็นประชุมที่ต่างจังหวัดคุณอิ๋วก็จะเห็นเลยนะคะเห็นคุณอิ๋วอนุโมทนาบุญกับร้านฟิล์มด้วยนะคะสาธุค่ะก็ขอขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ
แสนสุขใจได้มาร่วมบุญเก็บไว้เป็นทุนบุญนุนอุ่นใจ แม้งานจะอยู่ไกลไกลไม่หวั่นไหวพวกเราช่วยให้เหงาผ่อนคลายร่วมกันวาดลวดลาย
ได้รวมบุญงานแบบไทยๆดำรงสืบไว้ใจพวกเรา บุกดงลงห้วยขึ้นเขาตื่นแต่เช้าจะมารวมสุขสันต์เฮฮาด้วยใจแสนศรัทธา
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทำรงความดีความดีไม่มีขาย
ขอขอบคุณท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel